สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีนะครับผมอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับวันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าไปรษณีย์บางที่ยังเปิดอยู่นะครับและก็ผมนี่นะครับ มาส่งให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าได้โอนยอดเข้ามาแล้วนะครับก็มีอยู่ประมาณห้าบ้านนะครับมีรายการไหนบ้างเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ถ้าเป็นเหรียญผมก็ ครับวางไว้เยอะแล้วท่านผู้ชมนะครับอ่าเลือกไว้ส่วนหนึ่งแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีนี้ก็จะเป็นพระพระผงนะครับ ก็มีทั้งแบบอ่าวัดดวงแล้วก็มีทั้ง แบบรับประกันพระแท้นะครับท่านผู้ชมนะมีหลากหลายนะครับบางอันเราไม่ทราบที่นะเรารู้ว่าเป็นพระแท้แหละครับบางอันแต่ว่าเราไม่ทราบที่แล้วก็ save ตัวเองไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะลูกค้าผมจะมีหลากหลายนะมีแต่ลูกค้าเก่านะมาปิดทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็อันนี้ไม่ต้องวัดดวงนะครับอันนี้เป็นพระเกจินะหายากนะครับอันนี้นะ เนี่ยพิมพ์ไก่ด้วยนะครับ ผมก็ซื้อไว้ซื้อผ้าไว้เสร็จก็วางไว้ในรถบ้างนะครับท่านผู้ชมหรือว่าในบ้านบ้างนะครับข้างหลังก็มีเพียบเลยนะท่านผู้ชมนะผมทำงานส่วนใหญ่ผมทำงานคนเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหยิบมาเรื่อยๆนะครับลูกค้าได้โอนยอดเข้ามาแล้วนะ อ่าปิดหรือยังเอ่ยนะครับ อ๋อนี่ยังไม่ปิดนะยังไม่ปิดนะครับ อ่ะมีรายการนี้ด้วยเนาะนี่เห็นไหมครับมาพร้อมกล่องเลยครับเงินลงถมนี่หลวงพ่อโสธรนะ อ่านะครับหมดหรือยังเอ่ยนะครับ เดี๋ยวรายการนี้เอามาไว้ฝั่งนี้นะเพราะว่าจะมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชม มีหลากหลายนะครับนี่ น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับโอเคนะนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบวัดดวงครับสามรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมยกขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ อ่ารายการนี้ก็เดี๋ยวผม นี่นะประมาณนี้นะครับวัดดวงนะครับหิ่งๆบ้านๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ พี่เขาให้ทิปผมมาอีกนะครับ อันนี้ก็วัดดวงครับท่านผู้ชมนะครับ ชุดนี้บ้านๆเลยครับท่านผู้ชมดูครับนี่ อันนี้ก็คล้ายๆกับไอ้ผมผมเรียกเนื้อไม่ถูกเขาเรียกเขามีชื่อเรียกอยู่เนื้อลักษณะเนี้ย นะครับผมเรียกเบสิกง่ายๆก็เป็นเนื้อว่านยาแหละครับแห้งๆแบบนี้ ผิวแห้งๆหิ่งๆนะท่านผู้ชมดู นะครับแบบนี้ก็อัดในรถแน่นอนครับ อันนี้คล้ายๆเนื้อผงใบลาน พิมพ์สวยมากครับท่านผู้ชมพิมพ์สวยดีนะครับ นี่ครับพิมพ์สวยดีนะครับนี่ครับเราไม่ทราบที่ด้านในนี่ขาวโบ๊ะเลยท่านผู้ชมดู มีเม็ดมวลสารเพียบอ่ะนะ ก็ออกไปในตัวเลขที่เบาหวิวครับอย่าไปการราคาสูงมากโดยเฉพาะเป็นลูกค้าประจำด้วยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องเหลือค่าข้าวค่าอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าพูดตรงๆท่านผู้ชมนะครับผม พี่ๆก็เห็นใจผมแหละครับผมทราบดีเลยนะเวลามาซื้อผ้าผมนะใครซื้อง่ายๆช่วยผมซื้อบ้างผมก็จะคุยง่ายนะท่านผู้ชมนะ อันไหนผมให้ได้ผมก็ให้เสมอแหละครับก็ถ้าผมไม่เหลืออะไรเลยก็ผมก็หมดสิทธิ์เดินทางต่อไปนะครับก็ไม่ได้มีค่าน้ำมันรถไม่ได้มีกำลังใจไปเช่าพระมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนท่านจะท่วมก็ผมก็ดีใจด้วยแต่ว่าถ้าไม่ท่วมไม่อะไรก็นะครับ ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองครับตามธรรมดาของการเล่นพระนะครับ ส่วนพระเหรียญแน่นอนครับไม่ต้องวัดดวงนะที่เพจนี่นะครับเป็นวิชาที่ผมถนัดไม่ต้องวัดดวงนะผมจะออกแบบรับประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการนะเป็นพระเหรียญนะครับ อ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับรายการนี้ก็ติดต่อมาก่อนจะมาส่งพระนิดเดียวนะครับก็จะเป็น พี่เขาติดต่อรายการนี้มาก่อนนะตอนแรกนะครับนี่ รายการนี้อยู่ไหมครับว่างั้นนะครับแย่งกันซื้อครับรายการนี้ครับผมบอกว่าปิดแล้วครับไปอยู่ที่กาฬสินธุ์แล้วครับรายการนี้พี่เขาปิดไปแล้วผมก็เลยบอกว่าผมเห็นเป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้อขายกันผมก็เลยว่าพี่ครับพอดีผมมีอยู่รายการหนึ่งครับเป็นพิมพ์ไก่เป็นเนื้อผงพระสมเด็จครับผมขออนุญาตเรียกง่ายๆก็นะครับ ก็จะมีขออนุญาตเรียกง่ายๆคือเป็นเป็นเนื้อคล้ายๆพระสมเด็จเนาะพี่ๆเนาะเนี่ยสีขาวๆนี่นะครับมวลสารดีนะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็เลยว่ามีครับพี่มีเป็นเนื้อผงแบบนี้เป็นพิมพ์ไก่นะครับหายากครับพิมพ์ไก่ถือว่าเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อปานนี่ก็นะครับถือว่าแพงที่สุดแล้วพิมพ์ไก่นะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นพิมพ์นี้แหละครับ ถ้าเป็นพิมพ์ไก่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรุ่นสู่มาตุภูมิปีสองห้าสามสามหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนี่มีทั้งเนื้อสีขาวแล้วก็เป็นเนื้อดินนะครับท่านผู้ชมนะส่วนเป็นพิมพ์ไก่ก็จะมีอยู่พิมพ์เดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะมีทั้งหมดหกพิมพ์แต่พิมพ์ไก่มีพิมพ์เดียวนะครับอันนี้ก็ไปอยู่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้นี่ <laughs> ท่านผู้ชมอยู่ไหนเนาะผม <laughs> ความจำไม่ดีในช่วงนี้นะครับ คาดว่าน่าจะไปอยู่ที่กรุงเทพนะถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมคาดว่าจะไปอยู่กรุงเทพ อ่าไม่น่าจะเป็นสมุทรปราการนะท่านผู้ชมขออภัยด้วยขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมนะน่าจะเป็นสมุทรปราการก้ำกึ่งระหว่างสมุทรปราการและกรุงเทพนี่แหละนะครับนี่ก็จะส่วนรายการนี้พี่เขาปิดมาก่อนนะนี่เนื้อเนื้อแบบนี้ยกขึ้นมาแท้เลยท่านผู้ชมนะครับเนื้อซุยๆเขาเรียกว่าเนื้อซุยๆเนี่ยเนื้อไม่แน่นนะครับเนื้อไม่แน่นจะดูง่ายนะ เนี่ยเห็นไหมครับจดจำฟอนต์ตัวหนังสือนี้ดีๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญ จดจำผงผงอุดของดีตรงนี้นะครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่สมุทร รายการนี้ไปอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับโอ้ท่านผู้ชมผมรีบเนาะขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะนะครับ อันนี้ไปสมุทรปราการอันนี้ไปกาฬสินธุ์นะครับเป็นปีเดียวกันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งนะนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เนื้อ พระเนื้อผงก่อนนะครับอันนี้ไปอยู่ที่ชลบุรีนะครับนี่เนื้อดีมากครับผิวหิ่งๆแบบนี้นะส่งตรงปกล้านเปอร์เซ็นต์สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีแฉลบไม่มีอะไรเลยนะ นี่ครับ นี่ครับดูครับแห้งๆเก่าๆแบบนี้นะได้ของดีแน่นอนครับไปอยู่ที่ชลบุรีครับ อันนี้ก็ไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับเมืองร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำพี่ท่านนี้ดูพระเก่งนะ ผมรู้จากการแคปภาพมาสอบถามผมก็รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นนะดูพระเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ คือเขาจะรู้มือกันแหละครับพี่ท่านนี้ดูพระไม่ธรรมดานะเท่านี้ นะพี่ที่อยู่ร้อยเอ็ดนี่นะ นะครับก็ นะครับตัวเลขที่ผมให้ไปก็เช่าได้เลยนะถ้าอันไหนผมให้ได้ผมให้เสมอนะครับนะพี่ๆก็ไม่โกรธกันเนาะอันไหนผมให้ไม่ได้ก็เข้าใจผมเนาะอันนี้ผมส่งตรงปกแน่นอนอันนี้ผมดูเป็น basic พระแท้นะครับ basic พระแท้เลยนะแบบนี้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะตีเป็นที่ไหนนะครับยันนี้เป็นยันคุ้นๆนะยันเนี้ยก็รายการนี้ก็ไปอยู่ร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับแต่เวลาออกผมออกวัดดวงนะท่านผู้ชมผมจะ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับซึ่งเป็นพระเนื้อผงเราไม่ทราบที่นี่นะ นี่ครับอย่างนี้ก็แท้ basic อยู่แล้วนะครับ อ่าส่วนรายการต่อไปนะครับรายการนี้ก็นะครับเป็นพิมพ์สวยๆแบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมดูครับก็ไปอยู่ที่ชลบุรีครับชลบุรีนี่โอน พอตกลงกันเสร็จผมบอกว่านะครับ เอ่อผมแจ้งราคาไปสององค์นะครับสององค์นะเป็นลูกค้าเก่าผมนะครับ อ่าตกลงกันเสร็จพี่เขาบอกปิดครับ ผมยังไม่ทันขาดคำเลยผมโอนไปว่าผมแจ้งข้อความไปว่าพี่ครับถ้าปิดสององค์ผมเอาประมาณนี้นะผมลดลงอีกหน่อยนึงแต่ว่าพี่เขา ไม่ทันละ คือพี่เขาโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับโอนยอดเข้ามาแล้วแล้ว เอาว่าข้อความไปยังไม่ถึงโอนยอดเข้ามาแล้วยอดเต็มเปี้ย พี่ก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปซื้อกาแฟกินว่างั้นก็ขอบคุณมากนะครับคือผมพยายามจะแจ้งในตัวเลขที่เป็นไปได้แล้วก็เบาจริงๆนะถ้าไม่ทราบที่นะถ้าถ้า ถ้าท่วมก็ท่วมมิดเลยถ้าไม่ท่วมก็ไม่เจ็บตัวมากนะท่านผู้ชมนะผมก็จะประมาณนี้ไม่มีใครจะไปเช็คพระได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับท่านผู้ชมดูจะเอาไปเช็คไหนได้ครับเต็มขนาดนี้นะผมมีเป็นหมื่นองค์อ่ะพูดตรงๆเลยนะไม่ได้ไม่ได้นี่นะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งสำหรับผมซื้อทุกวันนะทั้งเหมาพระบ้านทั้งซื้อตามข้างทางซื้อตามตลาดนัดนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไปขายที่สนามเลยแต่ช่วงหลังมาผมยังไม่ได้ไปนะปีนี้ไปแค่รอบเดียวเองนะครับแต่ผมชอบเช่าไม่เช่าก็ไม่รู้นะครับไม่ซื้อเปิดทางเลยก็ไม่ได้นะ เอาว่า เราจะไปเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้จะไปเช็คที่ไหนแหละท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชมเราก็เอาให้เข้าไปนะก็ไม่ว่ากันนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะไม่แน่ไม่นอนนะครับถ้าท่านเห็นพระที่เป็นพระท้องถิ่นหรือว่าเป็นพระที่ท่านชอบเนี่ยท่านก็มีโอกาสดิวพระก่อนใครครับได้ซื้อขายก่อนใครก็มีโอกาสบวกก็มีโอกาสท่วมเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคครับทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ ขยายครับอ่ะมาดูครับรายการนี้นะครับรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับแน่นอนครับเหรียญที่เพจรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเขาเรียกว่าเหรียญนะครับหนึ่งบาทนะครับบาทหนึ่งนะครับนี่กรุงสยามนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับปีลึกนะแบบนี้นะท่านผู้ชมนะรายการนี้ก็ไปอยู่กับลูกค้าประจำผมที่ กรุงเทพมหานครครับนี่ครับเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับนี่ เห็นไหมครับแบบนี้แหละครับ แบบนี้ผมประกันเป็นเนื้อเงินให้แล้วก็ประกันแท้ให้นะครับนี่ผมได้บ้านๆมาก็แบ่งไปราคานี้เช่าได้เลยนะพี่ราคานี้เช่าได้เลยขนาดเนื้อเงินเนี่ยก็ถือว่าเช่าได้เลยนะครับแบบนี้นะเนี่ยเห็นเห็นไหมครับเหรียญนี่เหรียญบาทนะครับเห็นไหมครับคนละเรื่องเลยครับนี่ นี่ครับเฉพาะมูลค่าของเนื้อเงินก็ หลายตังค์ครับท่านผู้ชมนะที่ผมให้ไปก็ถูกต้องแล้วนะผมแจ้งไปไม่เนื้อบากกว่าแรงแน่นอนครับพี่ก็ปิดมานะครับผมค้ำราคาให้ด้วยนะรายการนี้นะครับหลังตาแผ่นดินนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่พระสมเด็จมีนะครับพระสมเด็จโบราณที่เขาปั๊มตาแผ่นดินนี่มีแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ๆไม่ใช่ว่าตาแผ่นดินจะไม่มีเห็นไหมครับขนาดเหรียญหนึ่งบาทสมัยก่อนก็มีหลังตาแผ่นดินแบบนี้เราจะเห็นว่าที่พระสมเด็จที่ผมเคยออกไปที่หลายท่านยังเถียงกันอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่นะมีแน่นอนครับอันนี้ส่วนตัวผมเชื่อแบบนั้นนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีประวัติแบบนี้เลยขอให้เนื้อแท้แล้วก็มีประวัตินะครับท่านผู้ชมเห็นว่ามีเห็นไหมครับประวัติที่มาของหลังตาแผ่นดินจะเป็นแบบนี้เอารายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงถมนะครับ ไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับรายการนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับไปอยู่กาฬสินธุ์เนื้อเงินลงถมตัวเลขที่ให้ไปเช่าได้เลยครับเนี่ยกล่องเนี้ยเห็นไหมครับกล่องนี้ถ้าอยู่ในกล่อง เป็นกล่องที่เขาทำโรงงานพิเศษจำไว้แม่นๆท่านผู้ชมนะกล่องนี้อยู่ในผ้าอะไรแทบจะแท้ไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ได้เอาข้างในออกนะครับท่านผู้ชมสูตรเลยนะครับส่วนรายการนี้นะครับไปอยู่นี่เหรียญพระแก้วมรกตครับพระเกจิชื่อดังปลุกเสกเยอะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับอ่า ทางด้านของหลวงปู่แหวนสุจินโนครับหลวงพ่อเกษมเขมโกและพระเกจิชื่อดังมาเยอะครับนี่ครับสวยงามมากครับชุดนี้ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับพี่เขาปิดคู่ไปเลยนะครับนี่ไม่มีตัวเลขราคากลางนะครับมีอยู่สองพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่สวยงามเหลือเกินครับหลังพปลครับปีสองห้าสองห้าครับพิธีใหญ่นะครับเห็นไหมครับแบบนี้จะมีการตัดฉีกนะครับถ้าเป็นทรงไข่แต่แบบนี้จะขอบเรียบนะครับนี่แบบนี้เป็นขอบเรียบนะอ่ะส่วนรายการต่อไปไปอยู่ที่นะครับนี่แบบนี้ไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่เต่านี่แชมป์โลกเลยนะครับนี่ครับ เป็นแสนยี่เก้าห้านะครับพระสวยไม่มีราคากลางท่านดูครับจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่องค์หวงผมเลยครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ